สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ รายการสาระดีกีฬาดัง ช่องที่อัปเดตทุกเรื่องราวกีฬาไทยต่างประเทศ คลิปนี้เราจะพาท่านไปชม ความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลอาเซียน ที่ได้แสดงความคิดเห็น ต่อผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VTV Ferroli Cup 2025 รอบ 8 ทีมสุดท้าย ระหว่างฟิลิปปินส์ปะทะไทย U21 ที่สนามในเวียดนาม เกมนี้น่าจับตามองอย่างมาก เพราะทั้งสองทีมต่างต้องการเข้าไปเล่นในรอบถัดไป และคืนนี้ใครจะคว้าตั๋วเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ เราไปดูรายชื่อผู้เล่น 6 คนแรกของทั้งสองฝั่งกันก่อนเลยครับ ทีมฟิลิปปินส์ หมายเลข 22 เลลาเจนครูซ หมายเลข 13 เดลปาลามาตา หมายเลข 27 บรูคแวนซิเคิล หมายเลข 3 วาเนซ่าแกนเลอร์ หมายเลข 23 มาจาน่าฟิลิปส์ หมายเลข 11 จูเลียเมลิซาเดกุสมาน ชุดนี้นำโดยผู้เล่นลูกครึ่งชื่อดังอย่างแวนซิเคิลและฟิลิปส์ ที่โชว์ฟอร์มเด่นในเกมที่ผ่านมา พวกเธอมีเกมรุกหลากหลาย การบล็อกแข็งแกร่ง และเกมรับที่แน่นอน
ส่วนทางฝั่งของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี แม้จะเป็นทีมดาวรุ่ง แต่ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ และนี่คือ 6 ผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามในแมตช์วันนี้ เริ่มจากหมายเลข 4 ขวัญนภัทรนวลวัน หมายเลข 23 นัทธิมากุบแก้ว หมายเลข 8 วารุณีการรำ หมายเลข 13 ชันลันทรตรงถิ และหมายเลข 17 นันพัฒน์มูลจะคำ วันนี้สาวไทยของเราจะงัดไม้เด็ดอะไรออกมาประทะพลังลูกครึ่งฟิลิปปินส์ และใครจะเป็นผู้สร้างความแตกต่างในแมตช์แห่งความกดดันนี้ รอติดตามไปพร้อมกันครับคุณผู้ชม เกมเริ่มเมื่อไหร่ สะเทือนเวทีแน่นอน
จบเซตแรกไปแบบทำเอาแฟนๆช็อกเล็กๆครับ เมื่อทีมชาติฟิลิปปินส์เปิดเกมได้ร้อนแรงกว่า เบียดชนะทีมชาติไทย U21 ไปด้วยคะแนน 25-17 สกอร์อาจจะดูห่าง แต่ถ้าลองแยกดูสถิติจะเห็นว่ามีจุดน่าสนใจหลายจุดเลยครับ ฝ่ายไทยเรารุกดีกว่าเล็กน้อยทำไป 13 คะแนนจากเกมรุก ขณะที่ฟิลิปปินส์ทำได้ 11% ความแม่นในการโจมตีก็สูงกว่านิดๆครับ ไทยอยู่ที่ 27.08%ส่วนฟิลิปปินส์ที่ 26.83%แต่สิ่งที่ทำให้ไทยเสียประโยชน์ที่สุดในเซตนี้ก็คือข้อผิดพลาดของตัวเองครับ ฟิลิปปินส์ได้แต้มจากความผิดพลาดของไทยถึง 9 คะแนนเต็ม ในขณะที่ไทยได้เพียง 2 คะแนนจากความผิดพลาดของฟิลิปปินส์เท่านั้นเองครับ แปลว่ายังไม่ทันได้สู้กันเต็มๆ เราก็แจกแต้มไปเกือบครึ่งเซตแล้วครับ ส่วนเรื่องเกมบล็อก ฟิลิปปินส์บล็อกได้ถึง 5 ครั้ง ส่วนไทยเราทำได้เพียง 2 ตรงนี้ต้องให้เครดิตกับเกมรับของฟิลิปปินส์ที่อ่านทางเราได้ดี โดยเฉพาะลูกตบเร็วกับลูกหยอดที่มักโดนดักทางซ้ำๆ สรุปเซตแรก ไทยยังดูเหมือนตั้งหลักไม่ติด จังหวะต่อบอลยังไม่ต่อเนื่อง ฟิลิปปินส์อาศัยพลังเกมรับกับแรงเชียร์ที่ฮึกเหิม เก็บเซตไปก่อน 1-0 แต่ยังไม่จบครับ ยังมีอีกหลายเซตให้แก้มือ ต้องลุ้นกันว่าเซตต่อไป สาวไทยจะพลิกสถานการณ์กลับมาได้หรือไม่ ติดตามกันต่ออย่ากระพริบตาครับ
แม้จะจบเซตที่ 2 ไปแบบไทยตามหลัง 0-2 เซต แต่บอกเลยว่าสาวไทย 21 สู้ได้สมศักดิ์ศรีครับ เป็นคะแนนรวมเซตนี้ฟิลิปปินส์ยังคงเฉือนชนะไปได้ที่ 25-21 รวมแต้มสะสมตอนนี้ฟิลิปปินส์ 50 คะแนน ไทย 38 คะแนน แต่ถ้าดูจากรูปเกมในเซตที่ 2 ต้องบอกว่าสาวไทยเริ่มยกระดับเกมตัวเองขึ้นมาชัดเจน จุดที่ไทยทำได้ดีขึ้น เกมรุกมีพลังมากขึ้น เซตนี้ไทยทำแต้มจากการบุกได้ถึง 27 ครั้ง มากกว่าฟิลิปปินส์ที่ทำได้ 26 ครั้ง แปลว่าเราสร้างเกมรุกได้ดี มีจังหวะเข้าทำมากขึ้นเรื่อยๆ ลูกเสิร์ฟเริ่มได้ผล ไทยได้ 2 เอสจากลูกเสิร์ฟ ในขณะที่ฟิลิปปินส์ก็ทำได้ 3 ถือว่าเริ่มสั่นคลอนเกมรับของฟิลิปปินส์ได้พอสมควร จุดที่ยังต้องแก้ไขความผิดพลาดของตัวเอง ไทยเสียแต้มให้ฟิลิปปินส์ไปถึง 14 แต้มจากความผิดพลาดตัวเอง ในขณะที่เราทำแต้มจากข้อผิดพลาดของเขาได้เพียง 7 แต้ม นี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เกือบชนะกลายเป็นแพ้ปลายเซต เกมบล็อกยังเป็นรอง ฟิลิปปินส์บล็อกได้ถึง 7 แต้มเต็ม ไทยบล็อกได้แค่ 2 แปลว่าเกมรับของเรายังหยุดพลังโจมตีของเขาไม่อยู่ สาวไทยยกระดับเกมรุกได้ดีเยี่ยม แต่ยังต้องลดความผิดพลาดเอง และต้องยืนเกมรับให้แน่นกว่านี้ เกมยังไม่จบ เหลืออีกอย่างน้อย 1 เซตให้ลุ้น และถ้าเรากลับมาได้ อาจเป็นจุดพลิกผันของแมตช์ก็เป็นได้ แฟนๆ ไทยทุกคนอย่าเพิ่งหมดหวังครับ มาเอาใจช่วยสาวไทย U21 กันต่อในเซตที่ 3 เพราะนี่แหละคือช่วงเวลาที่ต้องเล่นด้วยหัวใจจริงๆ
เข้าสู่เซตที่ 3 เด็กไทยของเราไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับ หลังเสียไป 2 เซตแรกแบบเจ็บใจ พวกเธอกลับมาด้วยพลังใจเต็มร้อย เปิดเกมได้ดีกว่าเดิม บล็อกแน่น เสิร์ฟแม่น ตีสวนเร็วหลายจังหวะ แต่ท้ายๆพ่ายให้กับความเก๋าเกมและการคุมจังหวะที่แม่นยำของสาวฟิลิปปินส์ไปแบบน่าเสียดาย และหลังจบแมตช์ต้องบอกเลยว่าโซเชียลอาเซียนระอุทันที แฟน volleyball จากหลายประเทศเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น พวกเขาพูดอะไรกันบ้าง เรามาติดตามรับฟังกันครับ
และทันทีหลังแมตช์จบครับ แฟน volleyball ทั่วอาเซียนก็แห่กันมาคอมเมนต์กันรัวๆ เริ่มจากฝั่งฟิลิปปินส์เองครับ หลายคนสะใจสุดๆ หลังสามารถล้มทีมชาติไทย U21 ได้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ดีบาเลนคอมเมนต์ว่า เอาชนะทีมจากไทยได้สักทีในรอบนานไฟ และเพื่อนๆก็พากันมาตอบต่อทันที รายูร็อกกี้เสริมว่า ก็ทีม U21 นี่นะ ราฟโจเซฟพิลิติมบัง ก็เข้ามาแชร์ความเห็นว่า ก็แค่ทีม U21 แหละ แต่ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากของทีมอาลาสเลยนะ ขณะที่ควานเรเยสก็พูดตรงไปตรงมาว่า ใช่เลย แต่ทีมที่ไทยใช้คือ U21 นะ และสุดท้ายเจพาบิโกะก็เตือนแฟนฟิลิปปินส์ไว้เบาๆว่า แต่อย่าลืมนะ ไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่ของไทย จะเห็นได้ว่าแฟนๆฟิลิปปินส์ส่วนหนึ่งก็ดีใจครับ แต่ก็มีอีกหลายคนที่รู้ทัน และยอมรับตรงๆว่าทีมไทยที่ลงแข่งวันนี้ไม่ใช่ชุดใหญ่ เป็นเพียงดาวรุ่ง U21 ที่มาเก็บประสบการณ์ในรายการนี้
และครับคุณผู้ชม ยังมีอีกหลายคอมเมนต์ที่แสดงถึงความภาคภูมิใจของแฟนฟิลิปปินส์ โดยเฉพาะคอมเมนต์นี้จากคุณดิโอนิเซียสวิเซเรียนที่เขียนไว้ว่า ขอให้เล่นนิ่งแบบนี้ตลอดนะ แม้จะเป็นรองก็ตาม ฟิลิปปินส์พัฒนาขึ้นมากจริง ๆ ยินดีด้วย Alas แต่ใช่ครับ ไม่ใช่แฟนทุกคนจะมองแต่ด้านดีอย่างเดียว คิมนาบองอากุตก็รีบเสริมเข้ามาว่า โชคดีนะที่ไม่ใช่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ เน็ตซัตโซนิโออีกคนก็มาตอกย้ำแบบตรงๆว่า ทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปเล่น VNL อยู่ อย่าเพิ่งฝันไกลเลย เขาอีกระดับแล้วนะ เล่นกับญี่ปุ่นยังลากกันถึง 5 เซตเลย
และนี่คืออีกหนึ่งมุมมองที่คอมเมนต์ไว้ได้น่าสนใจทีเดียวครับ โจลุยส์คาซาซอส แฟนฟิลิปปินส์คนนี้เขียนว่า ผมนึกว่าฟิลิปปินส์จะ choke อีกแล้วในเซต 3 ทีม U21 ของไทยแข็งแกร่งนะ แต่ยังขาดความเก๋าในสนาม พอผิดพลาดก็เหมือนพังเป็นลูกโซ่ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทีม Alas ด้วยครับ เป็นการวิเคราะห์ที่ชัดเจนครับว่าแฟนบอลฟิลิปปินส์เองยังให้เครดิตกับทีมไทย U21 ว่าเก่ง แต่ยังเด็ก ต้องการเวลาและประสบการณ์อีกนิด แล้วจะน่ากลัวแน่นอน ชามแวลูสก็มาคอมเมนต์ต่อทันที ทีม U21 ของไทยแข็งแรงมากในระดับเดียวกัน พวกเธอแค่โดนทีมชาติชุดใหญ่ของเราบดเท่านั้นเอง อีก 5 ปีข้างหน้า เด็กไทยพวกนี้จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดแน่นอน และคอมเมนต์ฝั่งฟิลิปปินส์คนต่อมาที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ วิลบิลิกัน เขียนสั้นๆ แต่ได้ใจความมากครับว่า บรรดาสไปเกอร์ของไทย ตบแรงกันมากๆเลยครับ แค่พลาดเองเท่านั้น
และอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่น่าสนใจครับ มาจากคุณคีพาเนริโอ แฟน volleyball ที่ติดตามผลงานทีมไทยอย่างใกล้ชิด เขาเขียนว่าไทย U21 เคยเอาเซตแรกจากโคลาเบลกาได้ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ
คอมเมนต์สุดท้ายครับ และนี่คืออีกหนึ่งคอมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจมากครับ จากแฟน volleyball ฟิลิปปินส์ที่ใช้ชื่อว่าจอห์นไมเคิลแทน เขาเขียนไว้ว่า
ผมชอบนักกีฬาทีมชาติไทยมากเลยครับ พวกเธอให้ความเคารพคู่แข่งเสมอ ยินดีกับทีมอลาส และขอให้โชคดีในเกมถัดไปด้วยนะ เห็นไหมครับ แม้จะอยู่คนละฝั่งของตะข่าย แต่สิ่งที่ไทยทีมชาติได้รับกลับมาเสมอ ก็คือความรัก ความชื่นชม และความเคารพ โดยเฉพาะน้ำใจนักกีฬาและการไม่แสดงอารมณ์ลบแม้ในยามแพ้ และนั่นก็คือเสียงจากแฟน volleyball ชาวฟิลิปปินส์ครับ ที่ไม่เพียงแต่ยินดีกับชัยชนะของทีม Alas Pilipinas แต่ยังชื่นชมในทัศนคติอันยอดเยี่ยมของนักตบสาวไทย U21 อย่างมาก แต่คุณผู้ชมครับ ไม่ใช่แค่ฟิลิปปินส์เท่านั้นนะ ที่จับตามอง เพราะอีกหนึ่งประเทศในอาเซียนที่ติดตามไทยแบบใกล้ชิด และให้คอมเมนต์แบบดุเด็ดเผ็ดร้อนที่สุดในโซเชียล ก็คือเวียดนามนั่นเองครับ ว่าแล้วเดี๋ยวเราพาไปฟังเสียงจากเพื่อนบ้านเวียดนามกันบ้างครับ จะร้อนแรงหรือจะยอมรับฝีมือไทยทีมไทยขนาดไหน ไปติดตามกันเลยครับ และมาแล้วครับ คอมเมนต์แรกจากแฟนเวียดนาม เรียกได้ว่าเปิดมาก็เดือดจัด ลีลองเขาว่าไว้แบบนี้เลยครับถ้าไม่มีพวก U30 มาช่วย ถ้าได้เจอกันอีก ทีม U21 เวียดนาม อาจจะเคี่ยวเด็กไทยแดงแจ๋เลยก็ได้นะ โอ้โห คุณผู้ชมครับคำว่าแดงแจ๋หรือโดนเคี่ยวจนเละนี่ เป็นสำนวนเวียดนามที่แซ่บไม่แพ้บ้านเราเลยนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเกมที่ไทยแพ้ฟิลิปปินส์นั้นทำให้แฟนบอลเพื่อนบ้านบางกลุ่ม เริ่มมองว่า U21 ไทย อาจจะไม่แข็งแกร่งอย่างที่คิดไว้ และนี่คืออีกมุมหนึ่งจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามครับ ไม่ใช่แค่เรื่องฟอร์มการเล่นเท่านั้นนะครับ แต่เรื่องความน่ารักของนักกีฬาเราก็โดนใจเขาเหมือนกัน คุณซาฮุยงลำทังเขาคอมเมนต์เอาไว้แบบนี้ครับ นักกีฬาหมายเลข 4 ของทีมไทย U21 เห็นครั้งแรกก็รู้สึกดีเลย ดูน่ารักเป็นกันเองมากๆ หมายเลข 4 ของทีมไทย U21 ก็คือขวัญนภัสนวลวันนั่นเองครับ ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ฝีมือในสนามเท่านั้น แต่เสน่ห์นอกเกมก็ดึงดูดใจแฟนเพื่อนบ้านได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้น่ารักทั้งในและนอกสนามแบบนี้ แฟนคลับเพื่อนบ้านเพิ่มแน่นอนครับ ใครเป็นแฟนขวัญนภัสกดไลค์รัวๆได้เลย ส่วนคอมเมนต์ต่อไปจะเป็นแนวชมอีกไหม หรือมีประเด็นอื่นมาแซวกันอีก ตามไปฟังกันครับ และแน่นอนครับ จะให้ครบเครื่องก็ต้องมีคอมเมนต์สายแซะจากเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามกันบ้างครับ เริ่มต้นจากคุณลีฟีที่พูดถึงกัตติกา แก้วพิน แบบนี้เลยครับ เพราะไม่มีกติกาทีม U21 ไทยเลยพังทลาย แล้วก็ตามมาด้วยการแซวจากคุณลองยันบุยว่า ถ้าไม่มีแม่อย่างกัตติกา เจอทีม U21 เวียดนามยังไม่แน่ว่าจะชนะได้เลยนะ บอกเลยว่าแม่ต้องแบกเด็กๆกันสุดตัวเลยแหละ และยังไม่จบครับ ทั้งคู่ก็ยังโต้กันสนุกไปมาในคอมเมนต์เช่นพอไม่มีแม่ก็โป๊ะแตกทันที วันนี้เผยตัวจริงเลยว่าใครแบกใครอยู่ หมดสิทธิ์โอ้อวดแล้วล่ะ ฟังแล้วก็ต้องอมยิ้มใช่ไหมครับคุณผู้ชม เพราะแม้จะเป็นการแซวแรงๆ แต่ก็สะท้อนให้เห็นว่าแฟน volleyball เวียดนามให้เครดิตกัตติกาอย่างมาก ว่าเธอคือหัวใจหลักของทีมไทย U21 จริงๆ ครับ พูดง่ายๆ คือ ถ้ากติกาลงสนามเมื่อไหร่ รับรองว่าอีกฝั่งมีหนาวแน่นอนครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเสียงสะท้อนจากแฟน volleyball ทั่วอาเซียนครับ ทั้งจากฟิลิปปินส์ที่ชื่นชมฝีมือเด็กไทย และเวียดนามที่แม้จะแซวแรง แต่ก็ยอมรับในศักยภาพของทีมไทย โดยเฉพาะกัตติกาแก้วพิน ที่ถูกขนานนามว่าเป็นแม่ของน้องๆทีมชุดนี้เลยทีเดียว แม้ในแมตช์นี้ทีมไทย U21 จะพลาดท่าให้กับ Alas Pilipinas ไป 0-3 เซต แต่ต้องยอมรับครับว่าสาวไทยของเราสู้สุดใจในทุกแต้ม และเก็บเกี่ยวประสบการณ์อันล้ำค่าสำหรับการก้าวขึ้นสู่ทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคต และแน่นอนครับ ทางช่องสาระดีกีฬาดัง จะคอยติดตามความเคลื่อนไหวของทีม volleyball ไทยแบบใกล้ชิดเหมือนเดิม ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการวิเคราะห์แมตช์เด็ด และคอมเมนต์มันๆ จากแฟนกีฬาทั่วอาเซียนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ